สวัสดีค่ะ ลูกทัวร์ที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกๆคนนะคะเข้าสู่ทริปผับไม่เข้าเหล้าไม่กินเข้าแต่วัดกับพวกเรา เอช ที เอ็ม สิบเอ็ด ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันต้องขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนิดนึงนะคะ ก็ดิฉันนะคะชื่อนางสาวนิธิดาพรเงินทวงค่ะ หรือลูกทัวร์ทุกๆท่านนะคะ จะเรียกสั้นๆว่าไกด์ตูนก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเจอกับไกด์ทั้งหมด สิบเอ็ด คนกันเลยทีเดียวนะคะ ก็หากลูกทัวร์ท่านใดนะคะ มีข้อสอบถามหรือว่าเกิดปัญหาอุบัติเหตุเล็กน้อยประการใดเนี่ย สามารถสอบถามได้ที่ไกด์ทั้งหมดทั้ง สิบเอ็ด คนของเราได้เลยค่ะ แล้วก็คนสุดท้ายนะคะที่จะขาดไม่ได้นะคะของทริปนี้เนี่ยก็คือพี่สมหมายนั่นเองค่ะ พี่สมหมายนะคะเป็นพี่โชเฟอร์ประจำทริปของเรานั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือลงใต้นะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ ถ้าไปกับพี่สมหมายนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะดิฉันนะคะก็ต้องขออนุญาตเปิดเพลงเบาๆนะคะ เพื่อให้ทุกๆท่านนะคะ ได้สุนทรีไปกับบทเพลงของเรานั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่วัดกันเลยนะคะค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ หัวข้อแรกนะคะที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือหัวข้อประวัติความเป็นมาของวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าวัดพระแก้วนั่นเองค่ะ วัดพระแก้วนะคะ เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ ได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นนะคะ พร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นนะคะ ในปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ ซึ่งวัดพระแก้วแห่งนี้นะคะ เป็นวัดในพระราชวังหลวงนะคะ ในสมัยอยุธยาค่ะ โดยมีพระราชประสงค์ให้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรค่ะ และนอกจากนี้นะคะ วัดพระแก้วนะคะ ยังเป็นสถานที่ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลค่ะ แต่ว่าจะไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่เลยนะคะ จะมีแต่ส่วนของพุทธาวาสเท่านั้นค่ะ จะไม่มีส่วนของสังฆาวาสค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของหอระฆังค่ะ หอระฆังของวัดพระแก้วนะคะ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของพระอุโบสถค่ะ สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ะ แต่ว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นใหม่ค่ะ โดยมีลักษณะที่คล้ายกับการสถาปัตยกรรมของไทยนั่นเองค่ะ แล้วก็มีการย่อมุมด้วยไม้สิบสองนะคะ แล้วก็มีการประดับด้วยเครื่องถ้วยชามแบบจีนเข้ามาค่ะ โดยปัจจุบันนี้นะคะได้มีการบูรณะแล้วก็ซ่อมแซมขึ้นใหม่นะคะเพื่อเฉลิมฉลองให้แก่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ ที่พระองค์นะคะได้ทรงครองราชย์ครบ หกสิบ ปีค่ะในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะได้มีการกล่าวกันว่าองค์ระฆังนี้นะคะได้มาจากวัดระฆังโฆสิตารามค่ะซึ่งสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะคะได้ทรงขุดพบระฆังอีกเป็นจำนวนห้าใบกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะยังไม่มีข้อสรุปที่เป็นแน่ชัดนะคะว่าเป็นจริงหรือเท็จประการใดค่ะเนื่องจากหอระฆังแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ภายในวัดพระแก้วค่ะซึ่งไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่เลยนะคะระฆังใบนี้นะคะจึงจะตีเฉพาะในโอกาสที่สำคัญสำคัญเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของวิหารยอดค่ะ วิหารยอดนะคะเดิมเป็นพระวิหารขาวค่ะสร้างขึ้นในสมัยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเพื่อประดิษฐานพระเทพบิดรค่ะ ต่อมานะคะพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะได้ทรงโปรดเกล้าให้รื้อแล้วก็สร้างขึ้นใหม่ค่ะโดยมียอดหลังคาทรงมงกุฎนะคะประดับด้วยกระเบื้องเคลือบด้วยสีต่างๆค่ะด้วยฝีมือช่างพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศค่ะแล้วก็พระราชทาน หอพระนี้ว่าพระเสวตกุตาคารวิหารยอดนะคะเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปต่างๆค่ะ ต่อมานะคะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะได้ทรงโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระเทพบิดรนะคะไปประดิษฐานภายในมุขด้านทิศตะวันตกของปราสาทค่ะแล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อเป็นพระวิหารยอดนั่นเองค่ะลำดับต่อไปนะคะดิฉันนะคะก็จะขอส่งมอบหน้าที่ต่อไปนะคะให้แก่ไกด์ข้าวนะคะให้ดำเนินต่อได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิลปภาปุญโญธานะคะ หรือว่าไก่ข้าวนั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของหอระฆังของวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ ซึ่งหอระฆังของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าวัดพระแก้วค่ะ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของพระอุโบสถ สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือว่ารัชกาลที่หนึ่งค่ะ แต่ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ หรือว่ารัชกาลที่สี่ ได้โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นมาใหม่ โดยมีลักษณะคล้ายสถาปัตยกรรมไทย ย่อมุมไม้สิบสอง หรือว่ามีสี่ด้านด้านละสามมุม ประดับด้วยเครื่องถ้วยชามแบบจีนค่ะ เป็นลวดลายต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ได้มีการบูรณะซ่อมแซมใหม่ เพื่อเฉลิมฉลองในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หรือว่ารัชกาลที่เก้าค่ะ ทรงครองราชย์ครบ หกสิบ ปี ในปีพศ สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า โดยกล่าวกันว่าองค์ระฆังได้มาจากวัดระฆังโกสิตาราม ซึ่งสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีได้ขุดพบพร้อมกับระฆังอีกห้าใบ แต่แต่ในปัจจุบันนะคะยังไม่มีข้อสรุปว่าเท็จจริงประการใด เนื่องจากหอระฆังแห่งนี้ตั้งอยู่ในวัด พระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ค่ะ ระฆังใบนี้นะคะจึงจะตีเฉพาะโอกาสสำคัญสำคัญคือการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชค่ะ ต่อไปก็จะส่งไม้ต่อให้กับไกด์เนเน่ได้อธิบายต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะไกด์ข้าว ค่ะ ดิฉันนางสาวปัณฑาลีธรรมธาตรีนะคะ ขอเรียกแทนตัวเองว่าไกด์เมย์ค่ะ อย่างที่ไกด์ไข่และไกด์ข้าวได้เล่าประวัติกันไปบ้างแล้ว เรามาฟังในส่วนของประวัติพระวิหารยอดกันบ้างค่ะ พระวิหารยอดแห่งนี้นะคะ เดิมทีเป็นพระวิหารขาว ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เพื่อประดิษฐานพระเทพบิดร เทวรูปพระเจ้าอู่ทองที่ชำรุดเนื่องจากสงครามเมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ในปีพศ สองพันสามร้อยสิบ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งนะคะ ได้ทรงโปรดเกล้าให้อัญเชิญมาจากซุ้มจรนางพระปราง วัดพุทธไทยสวรรค์ กรุงศรีอยุธยา และโปรดเกล้าให้ยุบหล่อใหม่เป็นพระพุทธรูปค่ะ ต่อมานะคะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าให้รื้อและสร้างใหม่ โดยมีเครื่องยอดหลังคาทรงมงกุฎประดับกระเบื้องเคลือบสีต่างๆ เป็นลายดอกไม้ บานประตูพระวิหารยอดเป็นบานประดับมุก ฝีมือช่างสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ นำมาจากพระวิหารวัดพระพุทธไสยญาติ จังหวัดอ่างทอง และพระราชทานนามหอพระแห่งนี้ว่า พระเศวตกุฎาคารวิหารยอดนะคะ เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปต่างๆ หนึ่งในจำนวนนั้นนะคะ ก็คือพระนาค ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระเทพบิดร ไปประดิษฐานภายใน มุขด้านทิศตะวันตกของปราสาทพระเทพบิดรนะคะ และได้เปลี่ยนชื่อจากพระเศวตกุฎาคารวิหารยอดมาเป็นพระวิหารยอดค่ะ และต่อไปนะคะ เรามาฟังเกี่ยวกับด้านประติมากรรมกันบ้างดีกว่าค่ะ ขอมอบหน้าที่นี้ให้แก่ไกด์เป๊ปนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายชัดชัยจันชาลา หรือเรียกผมว่าไกด์เป๊ป หอระฆังนะครับ เมื่อเริ่มแรกสร้างวัดพระแก้ว หอระฆังถูกสร้างขึ้นในสมัยของ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก สร้างด้วยเครื่องไม้ และได้ชำรุดไปตามกาลเวลา หอระฆังที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้ ถูกสร้างขึ้นใหม่โดย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นสถาปัตยกรรมทรงไทยมณฑปครับ ภายในอาคารมีบันไดขึ้นสู่บุษบก อันประดิษฐ์ระฆัง องค์บุษบกประกอบด้วยลวดลายปูนปั้นลงรัก ปิดทอง ประดับกระจก เพดานปิดทองฉลุลาย ในปัจจุบันไม่มีใครย่ำระฆังนี้แล้ว โดยบูรณะซ่อมแซมเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้ขึ้นครองราชย์ครบ หกสิบ ปีในพุทธศักราช ปีที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และผมขอส่งต่อหน้าที่นี้ให้กับไกด์เป้เป็นคนต่อไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะนักท่องเที่ยวทุกท่านเรามาดูพระวิหารยอดกันค่ะ พระวิหารยอดนะคะ เดิมเป็นพระวิหารขาวสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เพื่อประดิษฐานพระเทพบิดร ต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้รื้อและสร้างขึ้นใหม่ค่ะ ลักษณะของพระวิหารยอดนะคะ เป็นอาคารรูปสามเหลี่ยมผืนผ้า กว้าง สิบจุดสามห้า เมตร ยาว สิบจุดห้าศูนย์ เมตร มีทางเข้า สาม ทาง คือ หนึ่ง ทิศเหนือ สอง ทิศตะวันออก และ สาม ทิศตะวันตกค่ะ บันไดปูด้วยหินทราย สาม ขั้นนะคะ สองข้างบันไดประดับด้วยนกทันทิมาสำริดยืนถือกระบองค่ะ พนักระเบียงประดับด้วยกระเบื้องปลูกเคลือบแบบจีนค่ะ ประตูเป็นซุ้มยอดทรงมงกุฎประดับกระเบื้องถ้วยค่ะ บานประตูนะคะ บานประตูประดับมุก ด้านบานด้านในเนี่ยเขียนลวดลายรูปเสี่ยวกลางค่ะ แต่งกายแบบไทยค่ะ เสาอิงและเสาจตุรมุขทั้งสี่ด้านนะคะ ประดับด้วยกระเบื้องถ้วยเป็นรูปบัวจงกลค่ะ ซุ้มผนังเป็นช่องโค้งแบบสามเหลี่ยมคูหานะคะ หน้าบันประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีเป็นลายดอกไม้ใบไม้ค่ะ ยอดซุ้มนะคะ ยอดซุ้มเป็นปรพระปรมาภิไธยค่ะ ย่อจปรอยู่ใต้พระเกี้ยวยอดนะคะ ซุ้มหน้าต่างนะคะ เป็นทรงยอดมงกุฎค่ะ หลังคาเป็นยอดมงเป็นยอดทรงมงกุฎหน้าบันทั้งสี่ด้านประดับด้วยกระเบื้องถ้วยค่ะ ยอดซุ้มเป็นปีประดับกระจกสีหลังคา มุกขดลวดสองชั้นนะคะ มุงด้วยกระเบื้องดินเผาเคลือบค่ะ ประดับด้วยช่อฟ้าใบละกาหางหงส์รูปนกเจ้านะคะ และนาคสะดุ้งค่ะ ลำดับต่อไปนะคะดิฉันจะส่งลำดับหน้าที่ต่อไปให้กับไกด์เอิงค่ะ เราไปทำความรู้จักกับไกด์เอิงกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน Nawaphun KOKIM หรือเรียกว่าไกเอิงค่ะ ไกเอิงนะคะจะพาทุกท่านไปชมพระศรีรัตนเจดีย์ค่ะ พระศรีรัตนเจดีย์เป็นพระเจดีย์ทรงกลมแบบลังกา รูปแบบเดียวกับพระเจดีย์สามองค์ที่วัดศรีสรรเพชญ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เป็นพระเจดีย์ก่ออิฐปูน ประดับกระเบื้องโมกเสกทองทั้งองค์ ภายในกวงเป็นที่ประดิษฐานพระเจดีย์องค์เล็ก บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ องค์พระเจดีย์ประกอบด้วยฐานเขียงมีมาลัยเถาสามชั้น สลับด้วยฐานบัวคว่ำบัวหงายรองรับองค์ระฆัง เหนือขึ้นไปเป็นบัลลังก์สี่เหลี่ยม มีเสาหารรองรับปล้องไฉน ซึ่งทำเป็นบัวลูกแก้วจากใหญ่ขึ้นไปหาเล็ก ซ้อนกัน ยี่สิบ ชั้น จากนั้นเป็นปีและยอดเม็ดน้ำค้างตามลำดับ พระศรีรัตนเจดีย์มีประตูทางเข้าสี่ทิศ ภายนอกปิดด้วยโมเสกทองล้วน ภายในบุด้วยหินอ่อน ลักษณะของทางเข้าเป็นรูปโค้งแหลม หรือซุ้มเป็นลายรูปปั้นช่อฟ้า ใบระกาหางหงส์นาคสะดุ้ง ตอนบนซุ้มตั้งพระเจดีย์องค์เล็ก ลักษณะเดียวกับพระศรีรัตนเจดีย์บนฐานสี่เหลี่ยมมีมุกสี่ด้าน ทำเป็นหน้าบันประดับช่อฟ้า ใบระกาหางหงส์นาคสะดุ้ง บานประตูเป็นประตูหูช้างทำด้วยไม้ปิดทองประดับด้วยกระจกลงยาเป็นลายช่อดอกไม้ กรอบประตูตอนตอนบนจำหลักเป็นรูปพญานาคสองหางสองตัวหางชนกัน ตรงกลางห้อยเศียรลงด้านข้าง ภายในองค์พระเจดีย์เป็นห้องโถงกลม ตรงกลางห้อยฉัตรสีขาวตรงกับพระเจดีย์ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ตรงกลางห้อยประดิษฐาน พระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ตั้งอยู่บนฐาน ตั้งอยู่ตั้งอยู่บนฐานก่ออิฐปูนสองชั้น ฐานล่างเป็นรูปแปดเหลี่ยม มีมุกสี่มุก ฐานบนเป็นฐานบัวหงาย พระองค์เจดีย์มีลักษณะเหมือนกับพระศรีรัตนรัตนเจดีย์ทุกประการ ยกเว้นแต่เป็นพระเจดีย์องค์ลักษณ์สีดำค่ะ ลำดับถัดไปไปพบกับไกด์มินกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัฒนีแก้วสุขใสนะคะ หรือว่าไกด์มีนค่ะ จะมารับหน้าที่ต่อจากไกด์เอิงนะคะ หอพระมณเฑียรธรรม ในส่วนของหอพระมณเฑียรธรรมที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นอาคารใหม่นะคะสำหรับเหตุผลในการก่อสร้างหอใหม่เนี่ยก็เป็นเพราะว่า เมื่อการสร้างคัมภีร์พระไตรปิฎกฉบับหลวงตามที่สังคายนาสำเร็จในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด แล้ว ก็ได้มีการอัญเชิญ มาประดิษฐานอยู่ในตู้ประดับมุกนะคะ ตั้งอยู่ในหอพระมณเฑียรธรรม พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยทรงให้มีการมหรสพสมโภชพระไตรปิฎกแล้วก็หอพระมณเฑียรธรรมในคืนวันสมโภชนั้น และหลังจากนั้นก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะ ก็คือเวลาที่จุดดอกไม้เพลิง ลูกพลุนะคะปลิวไปตกลงบนหลังคาหอค่ะ หลังจากนั้นก็เกิดเพลิงไหม้ขึ้น แม้ว่าจะสามารถยกตู้ประดับมุกแล้วก็ขนคัมภีร์พระไตรปิฎกออกมาได้ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าเพลิงเนี่ยก็ไหม้หอพระมณเฑียรธรรมหมดทั้งหลังเลยค่ะ หลังจากอุบัติเหตุในครั้งนั้นนะคะ กรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถหรือว่าพระอนุชาธิราชของพระองค์เนี่ยทรงทูลอาสาจะสร้างหอพระมณเฑียรธรรมหลังใหม่ถวาย โดยให้ช่างวังหน้านะคะมาดำเนินการก่อสร้างค่ะ ซึ่งการตกแต่งเนี่ยจะมีการใช้เครื่องไม้จำหลักประดับกระจกตามส่วนต่างๆของอาคาร เช่นที่หน้าบัน หน้าอุดปีกนก รวมทั้งซุ้มประตูหน้าต่างเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความสวยงามค่ะ โดยเฉพาะถ้วยที่รองรับชายคาจำหลักเป็นลายกระหนกม้วนปลาย มีส่วนหัวเป็นรูปหัวนาคภายส่วนสถาปัตยกรรมภายในนะคะของหอพระมณเฑียรธรรมเนี่ยเป็นศิลปะแบบวังหน้า หน้าบันทำด้วยไม้จำหลักลายพระพรหมทรงหงส์อยู่เหนือพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณล้อมรอบด้วยลายก้านขดเทพนม มีแผงรอคอสองเป็นซุ้มเรือนแก้ว ตั้งเทพนมเรียงกันห้าองค์ ซุ้มพระทวารกลางนะคะเป็นซุ้มมณฑป บานพระทวารประดับมุกมีความงดงาม เป็นฝีมือของช่างสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนำมาจากวัดพระบรมพุทธารามค่ะ จังหวัดนครศรีอยุธยา ส่วนซุ้มพระทวารด้านข้างทั้งสองด้านนะคะ เป็นซุ้มแบบเรือนแก้ว บานพระทวารเป็นศิลปะลายรดน้ำ ภายในหอพระมณเฑียรธรรมเนี่ยเป็นสถานที่สำหรับเก็บคัมภีร์พระไตรปิฎกฉบับต่างๆนะคะ ซึ่งเก็บอยู่ในตู้พระธรรมรวมทั้งหมด เก้า ตู้ค่ะ ขออนุญาตส่งไมค์ต่อให้กับไกด์พลอยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปาริชาสันติธรรมโชคหรือไกด์พลอยนะคะ วันนี้จะมาสรุปย่อๆเกี่ยวกับวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนะคะ เป็นวัดที่สร้างขึ้นพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในปีพศสองสามสองห้าค่ะ เป็นวัดในพระบรมมหาราชวังนะคะ ในสมัยอยุธยาค่ะ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ เป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ เพราะมีแต่ส่วนพุทธาวาสไม่มีส่วนสังฆาวาสค่ะ ต่อมานะคะเป็นหอระฆังค่ะ หอระฆังของวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของพระอุโบสถ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง แต่ต่อมานะคะ รัชกาลที่สี่ ได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นใหม่ โดยมีลักษณะคล้ายสถาปัตยกรรมไทย ย่อมุมไม้สิบสองค่ะ สี่ด้านด้านละสามมุม ประดับด้วยเครื่องถ้วยชามแบบจีน เป็นลวดลายต่างๆ ปัจจุบันนะคะได้มีการบูรณะเพื่อเฉลิมฉลองในวโรกาสที่รัชกาลที่เก้านะคะ ทรงครองราชย์ครบ หกสิบ ปีในปีพศสองห้าสี่เก้าค่ะ ต่อไปนะคะขอเชิญส่งต่อหน้าที่ให้ไกด์แพรเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกทัวร์ดิฉันนางสาวพลอยการบุญชูนะคะ หรือจะเรียกสั้นๆว่าไกด์แพรก็ได้ค่ะ มารับช่วงต่อจากไกด์พลอยนะคะ ในส่วนของดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับวิหารยอดค่ะ แต่เดิมเป็นพระวิหารขาวสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่หนึ่งค่ะ เพื่อประดิษฐานพระเทพบิดร ลูกทัวร์จะสงสัยนะคะว่าพระเทพบิดรคืออะไร เป็นเทพตามความเชื่อของพระราชวงศ์ไทย ซึ่งจำลองพระพุทธรูปหุ้มเงินประดิษฐานไว้ในพระบรมมหาราชวังค่ะ และเชื้อพระวงศ์กับเหล่าขุนนางนะคะ ต้องสักการะบูชาก่อนทำพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาค่ะ คือเทวรูปพระเจ้าอู่ทองที่ชำรุดเนื่องจากสงครามคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองค่ะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่หนึ่งนะคะ โปรดเกล้าให้อัญเชิญมาจากซุ้มจรนำค่ะ และโปรดเกล้าให้ยุบหล่อใหม่ เป็นพระพุทธรูปค่ะ ต่อมานะคะ พระบาทสมเด็จนั่งพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สามโปรดเกล้าให้รื้อและสร้างใหม่ โดยมีเครื่องยอดหลังคามงกุฎประดับกระเบื้องเคลือบสีต่างๆ เป็นลายดอกไม้ค่ะ บานประตูนะคะ บานประตูวิหารยอด เป็นบานประตูประดับมุก และพระราชทานนามใหม่ว่า พระเศวตกุฎาคารวิหารยอดค่ะ เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปต่างๆค่ะ ต่อมานะคะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่หกค่ะ โปรดเกล้าให้อัญเชิญพระบิดรไปประดิษฐานภายในมุขด้านทิศตะวันตกค่ะ ของปราสาทพระเทพบิดร และเปลี่ยนชื่อจากพระเศวตกุฎาคารวิหารยอด เป็นพระวิหารยอดนั่นเองค่ะ ในส่วนของดิฉันนะคะ ได้จบลงไปแล้วค่ะ ต่อไปก็จะขอส่งให้ไกด์เบสค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุทธิพจน์ พงษ์พิเชษกุลนะครับ หรือเรียกว่าไกด์เบสก็ได้ครับ วันนี้ผมจะมาสรุปสถาปัตยกรรมสำคัญของวัดพระแก้วนะครับ หอระฆังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าวัดพระแก้ว ตั้งอยู่ข้างกำแพงแก้ว ด้านข้างพระอุโบสถด้านทิศใต้ มีลักษณะเป็นบุษบก ตั้งอยู่บนฐานทักษิณแบบปาง ย่อมุมไม้สิบสอง ประดับกระเบื้องเคลือบสี ต่อจากฐานปาง เป็นอาคารย่อไม้เหลี่ยมประดับกระเบื้องถ้วย ภายในอาคารมีบันไดขึ้นสู่บุษบกอันประดิษฐานระฆัง องค์บุษบกประดับด้วยลายปูนปั้นลงรักปิดทองประดับกระจกเพดานปิดทองฉลุลาย สมัยโบราณนะครับ น่าจะมีการตีอยู่เรื่อยๆ แต่ภายในภายหลังก็ตีน้อยลงจนกระทั่งตีน้อยที่สุด คือจะตีเฉพาะพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช ในวาระอันเป็นมงคลยิ่งในปัจจุบันไม่ได้มีการย่ำระฆังนี้แล้วครับ ต่อมานะครับ พระวิหารยอด แต่เดิมเป็นที่ตั้งของหอพระเชษฐบิดร หรือเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าวิหารขาว สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เพื่อประดิษฐานพระเทพบิดร ซึ่งเป็น เทวรูปสมเด็จ พระรามาธิบดีที่หนึ่ง ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้รื้อลงเนื่องจากทรุดโทรมมาก แล้วโปรดให้สร้างใหม่เป็นวิหารมีหลังคาทรงมงกุฎประดับด้วยกระเบื้องเคลือบ เรียกว่าพระเศวตรเวชยันตพิมาน วิหารยอดบ้าง พระบวรมหาเศวตกุตตคาวิหารยอดบ้าง และยังได้ย้ายพระนาคจากหอพระนาคมาประดิษฐานภายในวิหารยอดแห่งนี้ ต่อไปนะครับ ไกด์แพรพลอยจะรับหน้าที่พูดในส่วนของพระศรีรัตนเจดีย์และหอพระมณเฑียรธรรมนะครับ เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวแพรพลอยสิริตานะคะ หรือจะเรียกว่าไกด์แพรก็ได้ค่ะ วันนี้ไกด์แพรมีหน้าที่พาทุกท่านชมสถาปัตยกรรมของพระศรีรัตนเจดีย์ค่ะ พระศรีรัตนเจดีย์เป็นพระเจดีย์ทรงกลมแบบลังกา รูปแบบเดียวกันกับพระเจดีย์สามองค์ ที่วัดพระศรีสรรเพชญจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เป็นพระเจดีย์ก่ออิฐถือปูนประดับกระเบื้องโมเสกทองทั้งองค์ ภายในกวงเป็นที่ประดิษฐานพระเจดีย์องค์เล็กบรรจุพระบรมสารีริกธาตุค่ะ องค์พระเจดีย์ประกอบด้วยฐานเขียงมีมาลัยเถาสามชั้น สลับด้วยฐานบัวคว่ำบัวหงายรองรับองค์ระฆัง เหนือขึ้นไปเป็นบันดังสี่เหลี่ยมมีเสาหารรองรับปล้องไฉนซึ่งทำเป็นบัวลูกแก้ว จากใหญ่ขึ้นไปหาเล็กซ้อนกัน ยี่สิบ ชั้นค่ะ จากนั้นเป็นปีและยอดเม็ดน้ำค้างตามลำดับ พระศรีรัตนเจดีย์มีซุ้มประตูทางเข้าสี่ทิศ ภายนอกปิดโมเสกทองล้วน ภายในบุด้วยหินอ่อน ลักษณะของทางเข้าเป็นรูปโค้งแหลม เหนือซุ้มเป็นลายปูนปั้นรูปช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ นาคสะดุ้ง ตอนบนของซุ้มตั้งพระเจดีย์องค์เล็กลักษณะเดียวกับพระศรีรัตนเจดีย์บนฐานสี่เหลี่ยม มีมุขสี่ด้านทำเป็นหน้าบันประดับช่อฟ้า ใบระกาหางหงส์ นาคสะดุ้ง บานประตูเป็นประตูหูช้างทำด้วยไม้ปิดทองประดับกระจกลงยา เป็นลายช่อดอกไม้ กรอบประตูตอนบนจำหลักเป็นรูปพญานาคสองตัวหางชนกัน ตรงกลางห้อยเศียร ลงด้านข้าง ภายในองค์พระเจดีย์เป็นห้องโถงกลม ตรงกลางห้อยฉัตรสีขาวตรงกับพระเจดีย์ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ตรงกลางห้องประดิษฐานพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุตั้งอยู่บนฐานก่ออิฐถูปูนสองชั้น ฐานล่างเป็นรูปแปดเหลี่ยมมีมุขสี่มุข ฐานบนเป็นฐานบัวหงาย องค์พระเจดีย์มีลักษณะเหมือนกับพระศรีรัตนเจดีย์ทุกประการ ยกเว้นแต่เป็นเจดีย์ สีดำต่อไปต่อไปนะคะ สถาปัตยกรรมหอพระมณเฑียรธรรม เมื่อการสร้างพระคัมภีร์พระไตรปิฎกฉบับหลวงตามที่สังคายนาสำเร็จในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด แล้ว ได้อัญเชิญเข้าประดิษฐานในตู้ประดับมุกตั้งในหอพระมณเฑียรธรรมกลางสระในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม แล้วโปรดเกล้าให้มีการมหรสพสมโภชพระไตรปิฎก และหอพระมณเฑียรธรรมในคืนวันสมโภชนั้น เวลาจุดดอกไม้เพลิง ลูกพลุปลิวไปตกบนหลังคาหอพระมณเฑียรธรรม เกิดเพลิงไหม้ขึ้น แม้ว่าจะสามารถยกตู้ประดับมุกและขนคัมภีร์พระไตรปิฎกออกมาได้ทั้งหมด แต่เพลิงก็ไหม้หอพระมณเฑียรธรรมหมดทั้งหลัง กรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถพระพระอนุชาธิราชในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทูลอาสาสร้างหอพระมณเฑียรธรรมหลังใหม่ถวายโดยให้ช่างวังหน้ามาดำเนินการก่อสร้าง การตกแต่งเครื่องไม้จำหลักประดับกระจกตามส่วนต่างๆของอาคาร เช่นที่หน้าบัน หน้าอุดปีกนก รวมทั้งซุ้มประตูหน้าต่างล้วนแต่มีความงดงาม โดยเฉพาะทวยที่รองรับชายคาจำหลักเป็นลายกนกม้วนปลาย มีส่วนหัวเป็นรูปนาค ลักษณะของทวย ภายในหอพระมณเฑียรธรรมนะคะ จะเป็นจะประกอบด้วยเป็นศิลปะแบบวังหน้า หน้าบันทำด้วยไม้จำหลักลายพระพรหมทรงหงส์อยู่เหนือพระอิศทรงช้างเอราวัณล้อมรอบด้วยลายกั้นโขดเทพเทพนม ที่แผ่นรองคอสองเป็นซุ้มเรือนแก้วตั้งเทพนมเรียงกันห้าองค์ ซุ้มพระทวารกลางเป็นซุ้มมณฑปบานพระทวารประดับมุกมีความงดงาม เป็นฝีมือช่างสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนำมาจากวัดบรมพุทธารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ส่วนซุ้มพระทวารทางด้าน ด้านข้างทั้งสองด้าน เป็นซุ้มแบบเรือนแก้ว บานพระทวารเป็นศิลปะลายรดน้ำ ภายในหอพระมณเฑียรธรรมเป็นสถานที่เก็บพระไตรปิฎกฉบับต่างๆ ซึ่งเก็บอยู่ในตู้พระธรรมรวมเก้าตู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ หลังจากที่เราได้เดินชมและได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับวัดพระศรีรัตนศาสดารามแล้วทุกท่านมีคำถามหรือสงสัยอะไรตรงไหนไหมคะ หากไม่มีดิฉันก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาเยี่ยมชมวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ความสนุกสนานในการเยี่ยมชมวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ